อ่านะครับวันนี้ผมจะมาทำการล้างแอร์บ้านนะครับแบบไม่ง่ายๆนะครับเพื่อในการใช้งานนะครับห้องที่เราทำการสอนนะครับมาดูขั้นตอนกันเลยครับ
Ella quiere que la haga suda, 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 suda. Ella quiere que, quiere que la haga sude, quiere que la haga sude, quiere que
นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องครูไฮเปอร์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับทีนี้มาดูวิธีการล้างแอร์ของผมนะครับแอร์ผมมีสามตัวนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผมก็จะทำการปิดไฟนะครับหรือทำการดึงเบรกเกอร์แอร์ทั้งสามตัวออกไปนะครับก็คือกันไฟวิ่งเข้าไปนะครับทีนี้เรามาเช็คครับในเรื่องของฝุ่นครับฝุ่นเนี่ยเกิดขึ้นจากเราใช้งานนะครับตัวนี้จะเป็นตัวกรองนะครับให้ทำการแกะออกมาครับพอเราแกะได้มาเรียบร้อยเสร็จนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับฝุ่นหนานะครับก็คือความเย็นนะครับมันไม่วิ่งผ่านนะครับก็คือตัวลมนะครับปัญหานี้จะเกิดขึ้นบ่อยนะครับกรณีที่เรามีฝุ่นนะครับจากนั้นนะครับเราใช้ไดโวนะครับตัวเป่าฝุ่นนะครับเป่าฝุ่นออกให้หมดก่อนนะครับค่อยๆเป่านะครับก็คือเราเป่าด้านตรงนะครับคือเราจะไม่ให้แผงความเย็นนะครับมันเกิดการบิดเบี้ยวต่อมานะครับตัวนี้เราทำการใช้น้ำฉีดนะครับหรือทำการล้างออกไปเลยนะครับพอเราล้างเสร็จนะครับเราไปผึ่งให้แห้งนะครับตัวนี้จะเป็นฝุ่นหนาหน่อยนะครับล้างออกเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับพอเราล้างเสร็จก็ไปตากแดดตามที่ผมว่านะครับรอมันแห้งสนิทก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ใช้น้ำนะครับฉีดไปที่แผงความเย็นของมันนะครับก็คือฉีดให้มันเปียกก่อนนะครับเพื่อที่จะเราลงน้ำยานะครับหรือตัวที่กระจัดฝุ่นนะครับตัวนี้เราจะฉีดให้เปียกก่อนนะครับเพื่อให้น้ำยามันซึมเข้าไปตัวแผงความเย็นนะครับเสร็จแล้วตัวนี้เนี่ยตัวน้ำยาเนี่ยผมสั่งจาก Lazada มานะครับเจ็ดสิบบาทนะครับล้างได้ทั้งแอร์บ้านแล้วก็แอร์รถนะครับตัวนี้พอเราทำการติดตั้งเรียบร้อยเสร็จนะครับตัวชุดของมันแล้วก็ฉีดเข้าไปครับน้ำยานี้จะกัดออกมานะครับก็คือตัวฝุ่นที่ติดกับตัวคอยแผงความเย็นนะครับจากนั้นนะครับเราก็ใช้น้ำฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับตัวน้ำนี้จะไหลออกไปตรงท่อระบายความเย็นนะครับนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการประกอบนะครับตัวที่เป็นตัวกรองฝุ่นของมันนะครับให้เรียบร้อยนะครับตัวกรองฝุ่นนี้นะครับเราก็รอมันแห้งก่อนนะครับแล้วก็ทำการประกอบนะครับหลังจากนั้นเราก็ค่อยไปดึงเบรกเกอร์ขึ้นนะครับทำการทดสอบโดยการเปิดนะครับตัวแอร์นะครับว่ามีความเย็นไหมนะครับทีนี้แอร์ของผมเนี่ยก็เย็นขึ้นมากเลยนะครับ อ่ะก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูจบ ขอบคุณนะครับ